ได้เวลาเติมอาหารให้เด็กน้อยค่ะ ก็จะเอาอาหารเม็ดค่ะ ไปให้เด็กน้อยได้กินกันนะคะ แล้วก็จะได้เอาอาหารเสริมไปบำรุงให้แม่เพิ่นจักหน่อยค่ะ เป็นเป็นลำนี่แหละค่ะ ผสมกับอาหารเม็ดบำรุงใส่อ่าเทพบุตรโกพัดลงไปให้เพิ่นจักหน่อยค่ะ กระตุ้นอ่าน้ำนมให้แม่เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กินฟาง กินฟางหลักๆในช่วงเช้าอยู่จ้ะ เพราะว่าอ่าหญ้าที่ใช้อ่าก็อาจจะบ่เพียงพอนะคะ ก็จะไปตัดหญ้ามาไว้ตอนเย็นค่ะ อ่า ประมาณเนี่ยจากตันเนาะเต็มนี่ล้นๆยันๆเลยค่ะ ก็จะให้กินเป็นเวลาค่ะ จะให้ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าสายๆมาอีกก็จะเติมฟางแล้วก็อาหารเสริมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายสอง สาม สี่ก็ปล่อยเขาเดินแทะเล็มอ่าแพงโกลาสวนในแปลงเลยค่ะก็ต่างว่าให้เขาค่ะ ได้อ่าออกกำลังกายกระตุ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ควายสิได้บ่เป็นขาถกขาถอนสิได้เป็นโรคอัวเอียะค่ะก็ขอเอาอาหารนะคะไปเติมให้กับแม่ๆค่ะอ่าเขาจะให้แม่ๆกินบำรุงค่ะ แม่ๆท้องค่ะสองตัวก็คือท้องแก่แล้วประมาณอ่าตัวแรกนะคะ ท้องเก้าเดือน ตัวที่สองก็สี่เดือน นี่ค่ะ อุปกรณ์ ก็จะเป็นเป็นคู่ค่ะเป็นสแตนเลสขออภัยในความเสียงดังเด้อค่ะ อันนี้กะ อันนี้เป็นสูตรของอิวเองจ้าใส่ล้ำนะคะสองถ้วยค่ะก็บ่แม่นถ้วยใหญ่หรอกจ้ะพี่น้อง ถ้วยแกงก็จะเป็นรุ่นน้อยๆเส้นผ่าศูนย์กลางก็น่าจะห้านิ้วนี่แหละค่ะ ให้เขาค่ะ กินเช้าแลงเนาะ ช่วงนี้ ถึงแม้ราคาควายจะตกต่ำนะคะ แต่ว่าควายที่เราเลี้ยงเราก็หักอยู่คือเก่าค่ะ ตัวที่อีเปิดไว้เมื่อวานนี้พร้อมจะแบ่งปันพี่น้องก็คือว่าควายผู้ค่ะบ่สามารถที่จะอยู่รวมกันหลายๆได้ก็ต้องจำหน่ายออกไป แต่บ่อยากเอาเข้าโรงเชือดค่ะบ่อยากเอาข้ามเรือข้ามหยังก็เลย อยากแบ่งปันพี่น้องค่ะ เอาไปไว้คุ้มฝูง เอาไปไว้จับสัตว์ ดีเด้อค่ะ มีควายน้อยจับสัตว์ เขาสิตามดม ตามกลิ่นให้เราอยู่ตลอด ทำให้เขาชัดเจนเรื่องมื้อที่จะนัดหมอมาผสมจ้ะ ที่ก็บ่พลาดค่ะ คือติดเบิดเลย แต่ก่อนน่ะอีบ่เคยได้อ่า มีควายน้อยมาจับสัตว์ให้ เอิ้นหมอมาสองมื้อผสมติดต่อกันก็ยังบ่ติด มันเช็กสัตว์ยากค่ะ แล้วเราก็คน คนเลยคนเลยให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนการทำความของอิ๋วก็จะแบบนี้คือมือค่ะ สุดท้ายเขาก็จะปิดด้วยการเติมน้ำ ค่ะคอกใดตัวใด เขาเออเริ่มจะเจ็บตาแมลงวันก็จะมาตอมกัน ตอนนั่นแหละ เขาก็ต้องเอา ไปไล่แมงค่ะ ไปพ่นให้เขา พ่นถึกโตหรือว่า โตมาตอมนี่ก็คือตายไปเลยเนาะจ้ะ บ่เฮ็ดให้แมลงวันแพ้ ไป เติมอาหาร ให้เด็กๆกัน ก็จะมีอ่าอยู่สองสูตรค่ะ เป็นสูตรอ่า อ่าแม่ควายให้นม การแยกผสมค่ะ แล้วก็เป็นสูตรเลี้ยงลูก เออ เป็นสูตรแม่ท้อง แล้วก็เป็นสูตรแม่ให้นม บ่สับสนเนาะจ้ะ ไปกันเลยนะคะ